สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับตามแนวทางแม่เสมอฝันแม่นครับ FC ครับผม แม่เสมอเพิ่นที่ฝันอันใดไปฟังแม่เสมอเพิ่นที่เว้าสู่ฟังนะครับเนาะ ก่อนที่เขาไปชมคลิปของแม่เสมอ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC กับผมมักกะจัดขัดกะผ่านนะครับเนาะ คันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเด้อครับเด้อ ก็อย่างว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC กับผม วันนี้แม่เสมอจะได้ตัวไหนเนาะครับเนาะ ทางพอสวัยนะครับ มาพาน้องถุงเงินมาเยี่ยมยามแม่เสมอครับ FC กับผม เพราะว่าแม่เฮียงเพิ่นสิกลับกรุงเทพแล้วเพิ่นก็เลยให้พามาเยี่ยมยามแม่เสมอมาฟังว่าแม่เสมอเพิ่นสิฝันอีหยังเนาะครับเนาะ FC ครับผมไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังแม่เสมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับผม กำลังนั่งคุยกับแม่เฮียงอยู่ครับ คน
ข่อยเลยว่า
อย่างไรน้องถุงเงิน
เป็นยังไงเนาะเขาเลยว่า
น้องถุงเงิน มันมาเยี่ยมยามเพิ่นอยู่ไสล่ะน้องถุงเงินไหม
จ้าโอ้ยบ่มีแนวต้อนรับถุงเงินแล้วก็
ครับผม
เอาน้ำแดงเนาะ
ครับผม กำลังจัดของให้น้องถุงเงินครับพี่ครับผม
อืม
น้องถุงเงินกับน้องไข่ขาว
นี่น้องไข่ขาวที่บัดนี้
น้องไข่ขาวมาอยู่น้ำ
เอาไว้ใส่ละพอ
นั่นแหละแม่ตั้งไว้หันละ
ตั้งหันละแม่
ตั้ง
แต่ปัญหากินเอง
อันนี้เด้อถุงเงินน้องไข่ขาว
ครับผม
อันยัดเสียปากหมาเด้อลูกเอ้ย
<laughs> เฮาดีหลายวะดิ
บ่เป็นหยังดอกบักอันดังดังพันก่อนมันบ่เป็นหยังดอก
โอ้พูดละเสียงเฮาแว่งว่างเงี้ยพูดละครับ
อันหมู่นั่นอันผูก ไว้ อันซุ่มผู้เฒ่าผู้
เอาว่าดีแม่ครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ฝันอีหยังแม่ฝันอีหยัง
โอ้ยฝันว่าผู้เฒ่าให้เอา กันกับหลาน ให้เอากันกับหลานเอา อันพ่อใหญ่กล ก็มีอยู่แม่เอ๊ะผู้เฒ่าคือเป็นจังซั่นคือ
ให้แม่เหมือนนี่ไปเอาหลาน
เอากับหลาน
โอ
หลาน้ชายก็หัวโยมโยมอยู่มันก็มีเมียอยู่ เอ้าอันเมียมันนั่นเด้เมียมันก็อยู่หันแล้วก็ลูกมันพะนะ บ่า เอาเอ๊ะสนอกว่าอันผู้เฒ่าก็ มาเป็นจังสี่คือมาให้เฮาเอากันอันหน้ากับหลานมาเอากัน เลยว่าเขาสิเป็นศักดิ์ผู้พี
โอ
เป็น้ลูกแม่ป้าลูกพี่สาวพ่อใหญ่กวนนี่ล่ะ อันจังอันมาเป็นจังสี่เนาะข่อยเลยวางสิบัดนี้ข่อยก็บ่ได้รังเกียจมันเด้บ่ได้รังเกียจมัน
ในใจก็ได้
บ่ได้รังเกียจมันมีแต่พากันเว้ากันแล้วหัว แหมหัวเสยแม่บักแอ้นี่ก็หัว ข่อยก็หัวอื้อยังเป็นจังซั่นเนาะผู้เฒ่าแม่ซั่นดอกว่าอัน ลูกเมียเขาก็มียังสิมาคู่ใหม่
โอ้
อันกูกับมึงเอากันไม่แอ้ อัน เป็นเพิ่นคือจังใดก็เลยวางสินะ
เออ
แต่ว่า กะซ่างเพิ่นพะนะ เพิ่นให้เอาก็เอาโลดพะนะ บักแอ้มันว่า
เออ
หลานชายน่ะ มันก็หัว ข้อยก็หัว เอ้ย ก็เลยว่านี่ นั่งเว้ากันจังซี่ล่ะ
เออ
นั่งอยู่จังซี่ล่ะ เว้ากัน บัดนี้เขาเจ้ามาหาเสียง
เออ
ข้อยเลยปิ้งปลา ปิ้งปลาหีบหนึ่ง ปลาขาว พองามๆ เลยล่ะ
ในความฝันน่ะนะ
เออ พองามๆ ส่ำนี่แหละ พอดีล่ะ เพิ่นมาหาเสียง เฮาหาข้าวสู่เพิ่นกิน ก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
ปิ้งปลาขาว ปลาเป็นๆ อยู่ บัดเฮาเอาไปปิ้ง มันเป็นหยังคือหักเคิ่ง
โอ้
ปลาหีบนั่นน่ะ หักเคิ่งไหม อันบีออก
เออ มัน
อันปลาบ่ได้เน่าเด้
เออ มันสุกแล้ว
เออ ปลาเป็นๆ นี่ล่ะ เฮาเอาไป เอาไปปิ้ง มันไปหักเคิ่งตอแหละลงแหม
เออ
เออ หักเคิ่งตอแหละ เออ กะซ่างเถาะ มันปลามันบ่ได้เน่า
เออ
มันปลาสดๆ อยู่ ก็เลยวาจั่งซี้ มันหัก เฮาก็เอาลงปิ้งใส่เหล็กปิ้ง เอาลง ก็เลยวาจั่งซี้นะ
เออ
ก็เลยวาจั่งซั่นน่ะ
เออ
พอดีล่ะ เพิ่นมาหาเสียง
เออ
อันหาข้าวสู่เพิ่นกิน ปานาว่าเว้ากันได้นี่
เออ
ก็นี่ล่ะ ความฝันน่ะ
เออ เพิ่นบอกจังไดแม่ เพิ่นมาหาเสียง
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเบอร์นั่นเบอร์นี่ดอก เขาเจ้าย่างนำก้นกันวุ่นๆ
โอ้ มา ฮู้แต่เขาเจ้ามา
เขาเจ้าสิมาหาเสียง
เออ
สิหาเสียง เพิ่นสิ เขาเจ้าสิลงผู้แทนตัวพะนะ
เออ โอ้
เขาเจ้าสิลงผู้แทนตัว มันก็แม่นอีหลีติ แม่นบ่
จักแล้วล่ะ
มันแม่นอีหลีเด้
เออ เออ
ได้ยินว่าอันผู้ใดเนาะ อันขำ เพิ่นลาออก เพิ่นเลยให้ผู้ใหม่ลง
เออ
เอาพรรคอันพ่อใหญ่ทักษิณนั่นล่ะ
ครับผม
เออ เออ
เอาอัน
เอาตัว
เออ บัดนี้แม่แล้วก็ฝันจังซั่นล่ะ แม่ตีเป็นเลขติ
ฝันจังซี่แล้วก็บ่ได้ตีว่าเลขละ ก็เลยว่า เอาคือฝันจังซี่ แต่ว่าบ้านเลขที่เขานั่น 952
โอ้มันไปเกี่ยวกับบ้านเลขที่เขาบ่
925 จัก ยังมันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ แต่ว่าหังนั่งพากันนั่งเว้ากันอยู่จังซี่ล่ะ
โอ้ นั่งเว้ากันอยู่บ้านเลขที่หลังนั้น บ้านหลังนั้น
เออ บ้านจักเป็นบ้านหลังใด แต่เป็นเฮือนเก่าๆ ก็เลยว่าผู้เฒ่าว่าคือจังใดจังมาให้อัน กูกับมึงมาเอากันแม่แอ้ ก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
เออ
ก็ซ่างเพิ่นแล้วผู้เฒ่าแม่ อันเอาลูกเมียมึงอยู่จังใดล่ะแอ้ มันก็อยู่จังซั่นล่ะ
เออ
ว่า เออ มันก็อยู่จังซั่นล่ะ แนวมันเอาเมียลูกติดเนาะ เนาะ ลูกสองคนมาอยู่นำมัน
ครับผม
บัดนี้ เฮ้ย ต้องมาคิดจังใด จังคือมาให้อัน กูกับมึงเอากันแอ้ ก็ซ่างเพิ่นแล้ว พะนะว่า
มันสิเป็นเลขจังล่ะ
จักเป็นเลขพี่เลขน้องหรือจังใด
เอาเลข เลขป้าเลขหลานหั่นแหล้ว
เออ เลขป้าเลขหลาน แต่ว่าข่อย เออ อัน แต่ว่าอัน มันหมู่ข่อยสิได้เอิ้นมันลุง
เออเป็นเสื้อ
พาลูกพาหลาน เออ เป็นลูกพี่สาว พ่อใหญ่กุล
อ๋อ ในเรื่องจริงเป็นจังซั่น
เรื่องจริงเป็นจังซั่น
แต่ว่าในความฝันหันบ่เป็น
ในความฝันนี่เพิ่นพันน่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นให้ข่อยกับมันเอากัน ให้เอากัน ข่อยเลยว่า เอาไปเป็นจังซั่นนะนี่ ผู้เฒ่าไปเพียงคืออันสิมาให้กูกับมึงเอากัน ก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้ ลูกเมียมึงอยู่จังใดล่ะเอ๊ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ มันก็อยู่จังซั่นล่ะ ว่าจั่งซี้ พอดีกับหมู่มาหาเสียง ข่อยกำลังสิปิ้งปลา ข่อยปิ้งใส่หีบแล้ว
เออ
มันเลยหักเคิ่งลงแหม
โอ้
ปลาลิลงแหม
เออ เออ
ลิลงทั้ง
ปลาขาวเฮาบ่
เออ ปลาขาว ปลาตะเพียน พองามๆ เท่าซ้ำนี่ล่ะนี่ นี่ซ้ำ
ไม่หีบกับปิ้งปลาอยู่
มีกะหีบปิ้งปลาอยู่เคิ่งหนึ่งสิอยู่ในหีบ
เออ
เคิ่งหนึ่งมันสิหักลง
โอ้เหลือส่วนหัวส่วนหางบัดนี้
ข่อยก็ บัดนี้เหลือทั้งส่วนหัว
อ้าว
มันสิหักเคิ่งกลางเลย แม่พ่อ มันหักเคิ่งกลางเลย ข่อยเลยว่า เออ คันหักลงมา มันบ่ได้เป็นปลาเน่าดอก ก็เลยว่าปลามันสดๆ อยู่ โอ้ย ก็เลยว่า
มันหักเคิ่งกลางก็เห็นแต่เลข 8 เท่านั้นแล้ว
เนาะ
เออ ผ่ากลางออกข้างหนึ่ง ยังข้างหนึ่งตกลงไป
ว่ามันเจ็ดเด้ ปลามันเป็นเจ็ดเด้พ่อ
ปลาก็เป็นแปดตัวแม่
เจ็ดกับแปดนี่แหล้ว
เออ มันหักลงอันเคิ่งหนึ่งมันสิบ่เหลือสามซะบ่
จักแล้ว
เลข 8 หักออกเคิ่งหนึ่ง ผ่าเคิ่ง
อันละหักเคิ่ง
เออ
อันเคิ่งทางหัวนี่ มันสิส่วนกลางเลยนะ เออ เคิ่งนี่สิอยู่ในหีบนะ
เออ เออ
เคิ่งส่วนกลางกับหางลงออกมาทางนี้ ข่อยก็เลยปิ้ง
เออ
ปิ้ง ข่อยเลยว่า เอ้า มันหักออกจากหั้น เขาเอาใส่เหล็กปิ้งก็ได้
อยู่ใส่ละถุงเงินกับไอ้ไข่หน่อย
กินน้ำเด้อ
แดง
ถุงเงินเอ้ย
แต่ว่าในส่วนตัวแม่มักตัวใด
เลขงวดนี้ติ
เออ
บ้า มันสิบ่ สี่สิบ่เหลืออยู่บ่
บ่จักแล้วแม่
มันสองตัวไหม
เออ มันก็เป็นไปได้เบิดแล้ว
มันผิดตัวเดียวกับสูตรเจ้ามาทายถ้ำส่วนงานมันหา 44 เนาะ
เออ
อันบัดนี้มันเอาศูนย์ใส่
นั่นแล้ว
044
เออ
กะมัน 00 แล้วเด้ มันก็ยังมาศูนย์ยังมันอยู่
เออ ศูนย์ยัง หน้า ศูนย์ยังไปอยู่ข้างเทิงอีกอยู่
เออ ศูนย์มันอยู่หน้า 044 พะนะว่า คิดว่าปลาข้อยก็ว่าเจ็ดกับแปดนั่นล่ะ โอ้ เจ็ด
เจ็ดกับแปดแล้ววะติ
มันมีเจ็ดเนี่ย
เออ
ปลาไหม ปลาขาว ปลา
ตัวที่แม่มักนี่คือ 78 บ่
เจ็ดนั่นแหล้ว ข้อยนึกคิดว่าเจ็ดเจ็ดมันสิมี
เออ
เจ็ดมันสิมีอยู่
เจ็ดยังไงแม่
เจ็ดยังล่ะ 75 บ่
จักแล้ว
ข่อยนี่แม่มือสองข้างแม่ข่อยเอามาใส่ปิ้งใส่หีบแม่
เออ
เออ คันบ่ตีจังสิ 74 75 เท่านั้นตัว
เออ
แม่นบ่
เออ
แม่ยัง
74
74 75 เท่านั้นแหละเนาะ
74 75 ติแม่
แต่ว่างวดก่อนข่อยก็ให้เจ้าไปติดสี่อยู่เด้ 46 49 41
74 75
ปลามันก็เป็น7กับ8ตอนละเพิ่นว่า
เออ
มันมี7ไหมเนาะ ก็นั่นล่ะเลยฝันจังสั่นล่ะ
โอ้
ศูนย์
แต่ว่าศูนย์ศูนย์นี่สิยังบ่
จักแล้วแม่
ผมเงินว่าบ่มีศูนย์
เด้
ตอนนั้นเพิ่นบอกอีหยัง
เพิ่นมาแต่00พุ่นเด้ เลขศูนย์งวดบางหนึ่งก็มีอยู่แต่ว่ามันมาอยู่นี่นะ
เออ
เลขสามตัวมันมาอยู่นะ
เมื่อเราบ่มีศูนย์งวดนั้นก็ว่าบ่มีศูนย์บ่มีศูนย์มา
เออ เออ
อืม
ก็นั่นล่ะความฝัน
ในซ้ำนี่แหละบัดนี้
ได้ซ้ำนี่ล่ะพอ
แต่ว่าตัวแม่มือมักก็มัก74 75นี่ละ
74 75นี่แล้วปลาก็ตีเป็นเจ็ดแม่
ท่านพี่บ่าเนาะ พี่บ่าอันไป
อืม
แต่ว่าขันลักหนึ่งขันลักหนึ่งกับ4151นี่พอจะว่า
โอ้มันเป็นได้เด้อ41 51นี่
เออ
14 15นี่เลข7กับเลข1ใกล้ๆกันเนาะ
เออแม่นได้พอ14 15ไปสิล่ะค่อยว่า
เออ
เออนี่ไหม
ปฏิว่าเอ้าเลข1กับเลข7คล้ายๆกันคือบ่ลงแน่ปฏิว่าอีกเนาะเป็นไปได้กับ 14
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันเพิ่นว่า
เออ เออมักตัวใดมากที่สุดแม่วงกลมเลยบาดนี้เฮา
ก็บ่ทันได้ว่า
โอ้ยมันโค้งสุดท้ายได้ไหม
บ่ทันได้ว่าฟันธงดอก
บ่ทันได้ฟังธงติ
เออบ่ทัน
ฟันบ่ทันได้ติธงนี่
ฟันบ่ทันได้ธง
เออ
ก็หาจังใดจังหนึ่งปฏิว่าฟันธงปฏิว่า
เอาบ่ทันได้ฟันธงเนาะครับเนาะก็ได้ค่อยมาตามทีหนึงครับ FC ครับผม
ฝันเบิ่งอีกก่อน
แม่ อืมโอ้ให้ฝันมึงอีกก่อนว่าติ
ให้เบิ่งอีกก่อนหนหาเพิ่นมาย้ำ
ครับผม
หามาย้ำอีก
74 75หรือ14 15นะครับเด้อคล้ายๆกันตัวเลขนะครับเนาะเลข1กับเลข7มันคล้ายๆกันก็เลยมีทั้ง1ทั้ง7ครับพี่ครับผมจังซี่แหละครับมี1กับมี7คันมี6กับมี9เพิ่นว่า
จ้า
เอออันนี้เอาแล้วแต่ FC สิมักนะครับเนาะมักกะจัดขัดกะพานมักชอบก็กดไลค์กดแชร์กับทางทีมงานเนี่ยเด้อครับเด้อ FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เสมอได้หลายครับผมสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า